โอมชานติ วันนี้วันที่สองเดือนพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบเอ็ดเราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาพูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกจะต้องมาเป็นผู้ที่แม่นยำในความคิดคำพูดและการกระทำของลูก เพราะว่าลูกนั้นเป็นบรามินเป็นจุกผู้ที่ยังจะสูงส่งหรืออยู่สูงกว่าเทพ ซ้ำลูกๆที่แสนหวานลูกจะต้องมาเป็นผู้ที่แม่นยำในความคิดคำพูดและการกระทำของลูก ทำไมก็เพราะว่าลูกนั้นเป็นบรามินเป็นจุกผู้ที่ อยู่สูงยิ่งกว่าเทพ คำถามของเมอรีในวันนี้ก็คืออะไรคือ ประเด็นที่แฝงตัวที่สุดและก็ละเอียดอ่อนที่สุดที่แม้แต่ลูกๆนั้นก็เข้าใจด้วยความยากลำบาก วันนี้บาบานั้นกำลังให้ ความลับที่แฝงตัวและความรักที่ลึกล้ำเกี่ยวกับบทของชิบบาบาและก็บทของบรามาบาบากับเรา ให้เข้าใจ คำตอบของเมอรีในวันนี้ก็คือจงเข้าใจความลับของชิบบาบา และบรามาบาบา คือการเข้าใจ เรื่องซึ่งแฝงตัวและละเอียดอ่อนที่สุด ลูกบางคนนั้นสับสนเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ พ่อเอง ได้แบ่งปันสิ่งนี้หรือความลับนี้ ในตอนเช้าตรู่พ่อสอนลูกๆผ่านร่างกายนี้ ไม่ใช่ว่าพ่อนั้นจะขี่อยู่ในพาหนะนี้ได้ตลอดทั้งวัน บาบานั้นมาสอนเราและให้เมอรีกับเรา แล้ว ตลอดทั้งวันนั้นบรามาบาบาก็จะแบ่งปันประสบการณ์ของเขาอยู่กับลูกๆดังนั้นไม่ใช่ว่าทั้งวันชิบบาบานั้น จะนั่งอยู่ในพาหนะนี้ของบรามาบาบาตลอดวันดังนั้นบาบาพูดว่าเรื่องนี้นั้น เป็นเรื่องซึ่งลึกล้ำที่จะเข้าใจ คำพูดอะไรที่บาบาพูดและคำพูดอะไรที่บาบาพูด สาระของคุณธรรมของเมอรีในวันนี้ จุดแรกก็คือให้มีสำนึกรู้อยู่เสมอว่าลูกเป็นบรามิน พระเจ้านั้นกำลังสอนเราบรามินเท่านั้น เราเดี๋ยวนี้กำลังจะมาเป็นบรามินผู้ที่จะมาเป็นเทพ จุดที่สองให้เติมเต็มอาภรณ์ของลูกด้วยอัญมณีแห่งความรู้และบริจาคมัน จงทิ้งฝั่งของ โลกยุคเหล็กที่ไม่บริสุทธิ์นี้ไปอย่าได้กลัวต่อพายุของมายา พรของเรา สำหรับวันนี้ขอให้ลูกนั้นเป็นนายผู้สร้างผู้ที่อยู่ห่างไกลจากแรงดึงดูดของสิ่งสร้างทั้งหลาย ด้วยสภาพที่เต็มไปด้วยพลังของลูก ซ้ำขอให้ลูกนั้นเป็นนายผู้สร้างผู้ที่อยู่ห่างไกลจากแรงดึงดูดของสิ่งสร้างทั้งหลายด้วยสภาพที่เต็มไปด้วยพลังของลูก เมื่อนายผู้สร้างคงอยู่อย่างมั่นคงในสภาพที่เต็มไปด้วยพลัง และซาบซึ้งของการอยู่อย่างเป็นนายผู้ที่เต็มไปด้วยความรู้แล้ว เขานั้นต่อมาก็จะสามารถอยู่ห่างไกลจากแรงดึงดูดทั้งหลายได้ นี่ก็เป็นเพราะว่าสิ่งสร้างเดี๋ยวนี้นั้นได้สร้างรูปแบบ สีสันที่แตกต่างกันมากมาย เพราะฉะนั้นความผิดทั้งหลายที่ยังหลงเหลืออยู่ในวัยเด็กเช่นความประมาทความขี้เกียจทัศนคติที่ไม่สน ลูกจะต้องลืมให้หมด บาบาพูดว่า เอาความเป็นเด็กนั้นออกไป อย่างเช่นความประมาทความขี้เกียจและทัศนคติที่ไม่สนเหล่านี้ เป็นความเป็นเด็ก แล้วลูกก็สามารถที่จะเปิดเผยรูปแบบที่เต็มไปด้วยพลังของลูกเสียเป็นชักตีได้ รูปแบบของลูกที่ถือพลังแล้ว รูปแบบที่จุดประกายตลอดเวลาเพียงเท่านี้ลูกก็จะถูกเรียกว่าเป็นนายผู้สร้างได้ คติพจน์วันนี้ จงอยู่อย่างหนักแน่นในสภาพจิตใจของลูกที่ ไม่มีเหตุการณ์ใดสามารถที่จะละลายมันไปได้ จงอยู่อย่างหนักแน่นในสภาวะของจิตใจลูกที่ ไม่มีเหตุการณ์ใดสามารถที่จะละลายมันไปได้ อัจฉะโอมชานติ